Toyota Revo ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ กิ่งก็มีรถกระบะ Rocco สวยๆมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo Rocco นะคะ 2.4G ปี 2019 นะคะ จดทะเบียนปี 2020 เป็นรถสีขาวมุกนะคะ 4 ประตูยกสูงสวยๆเลย ตัว Rocco บอกเลยว่ารุ่นนี้คนตามหาถามหาเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้นะคะทางเรามีรถพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย คันนี้นะคะของเราตั้งขายอยู่ 765,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ระยะการใช้งาน 57,000 โล บอกเลยว่าใช้งานน้อยนะคะ ได้ไปในราคานี้นี่คุ้มมากๆเลย ได้เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ เอาไปใช้ในครอบครัว หรือใช้อเนกประสงค์ในบ้านได้เลยนะคะ ขับรถขึ้นเขาไม่ต้องกังวลเลย ทนแรงนะคะ ช่วงล่างดีช่วงล่างแน่น ๆ เลยนะคะ พร้อมลุยกับทุกเส้นทางเลย รุ่นนี้นะคะก็จะบอกว่า ด้านหน้าของเขาจะเห็นเลยว่าสวยงามและดูดุดูหล่อมากๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟหน้าที่เขาทำออกมาเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime ต่างๆนะคะ ไฟเลี้ยวเขาจัดมาให้ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ ไม่ได้แยกชิ้นส่วนแต่อย่างใดเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวครอบสีดำสวยๆนะคะ ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างลงตัวเลย กระจังด้านหน้าของเขาเป็นสีดำนะคะ มีลวดลายที่ตกแต่งมาให้เพิ่มด้วยสีส้มนะคะ ด้านหน้าของตัวรถคันนี้จะบอกได้ว่าเขาทำช่องระบายความร้อนมาค่อนข้างใหญ่นะคะ เครื่องไม่ร้อนไม่ฮีทแน่นอน นะคะ ไฟคู่หน้าไฟแท้ไฟเดิมเลยเหลี่ยมสันของตัวรถ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยเฉี่ยว ไม่มีรอยง้างรอยอ้าต่างๆนะคะ แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลย นะคะ ตัวฝากระโปรงไม่มีเปิดนะคะ ดูได้เลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ โครงสร้างเดิมๆล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะ ได้เป็นยางดันลอปยางใหญ่ ๆ เลย ใช้งานได้นานๆเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ภายในตัวซุ้มล้อนะคะ ก็จะมีคราบตามการใช้งานทั่วไปนะคะ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวพ่นกันสนิมให้ โช้คไม่ล้มไม่เอียงนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะขยับเลย ซุ้มล้อรุ่นนี้นะคะ ติดมาให้พร้อมนะคะ เป็นซุ้มล้อที่เขาติดมาจากทางโรงงานเลย ตัวบันไดด้านข้างเป็นสีดำแข็งแรง สวยงามมากๆนะคะ ไม่มีรอยแตกเลยเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ สีไม่มีลอกนะคะ สีไม่มีแตกเลย สีสม่ำเสมอกันแบบนี้นะคะ เหลี่ยมสันของตัวรถคมชัดเจน นะคะ ตัวกระจกของเขาก็ เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้าง ระบบปรับไฟฟ้านะคะ ด้ามที่เปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นสีดำรายละเอียดเดิมๆนะคะ รถไม่ได้เอาไปแต่งเพิ่มนะคะ ทุกออปชันที่เขาให้มานี่มาจากทางโรงงานเลยนะคะ โลโก้ของ Toyota อยู่ ติดอยู่ครบเลย คิ้วกันศาสตร์มีมาให้พร้อมนะคะคันนี้ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ เอาไปนี่พร้อมใช้งานไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะป้ายสติกเกอร์ Rocco โดดเด่นสวยงามมากๆนะคะ รถเป็นสีขาวมุก ตัดด้วยกับสติกเกอร์สีดำถือว่าลงตัวมากๆเลย ด้านท้ายสมบูรณ์ไม่มีรอยเฉี่ยวชนแต่อย่างใดนะคะ ป้ายสติกเกอร์นะคะ อักษรสัญลักษณ์ต่างๆ ติดอยู่ครบเลย คันนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 9 กพ 4720 นะคะ กรุงเทพมหานคร โอนมาเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้เรียบร้อยนะคะ จดทะเบียนถูกต้องทุกอย่าง กันชนท้ายนะคะ แข็งแรงสวยงาม แทบไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใด ริ้วรอยต่างๆ แทบจะมองไม่เห็นเลย อันนี้ก็จะเป็นรถปี 2019 นะคะ ราคาตั้งขาย 765,000 บาท ถ้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพาชมต่อที่ด้านในกันเลย ภายในตัวรถคันนี้เขาก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ รายละเอียดตัวเบาะสีดำสวยๆ เป็นเบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับ ตัวปรับไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะหน้าติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะคะ เจ้าของคนเดิมเขาใส่มาให้ถือว่าเจ้าของคนเดิมถือว่ารักรถคันนี้มากๆเลยนะคะ ดูจากการใช้งานนี่แทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลย พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ ตรงพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆเลย นะคะ เรือนหน้าปัดไม่มีรอยแตกนะคะ ตัวอักษรทุกตัวอักษรเห็นครบเลยเห็นอย่างชัดเจน ตัวจอนะคะ จอแท้จอเดิม นะคะ จอแท้จอเดิมที่ติดมาจากทางโรงงานเลย ใส่แผ่นซีดีได้นะคะ มีระบบนำทางให้ด้วยสำหรับคันนี้ Air Auto ค่ะ ปรับความเย็นได้ตามต้องการเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะคะ ส่วนตัวนี่ถือว่าชอบเลย ชุดคอนโซลต่างๆนะคะดำสนิทไม่มีรอยด่างนะคะ รุ่นนี้ก็จะได้เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะคะ เกียร์ถุงสวยๆแบบนี้เลย มาต่อกันที่ตัวโครงสร้างนะคะ โครงสร้างหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย ไม่มีรอยแกะขันนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนถอด หัวน็อตยังแน่นยังเดิมอยู่นะคะ ตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ ตามซอกตามมุมต่างๆ หัวน็อตเดิมๆ สีไม่มีหลุดล่อนนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะเขาก็จะคุมโทนด้วยสีดำเช่นเดียวกันเบาะหนังสวยๆแบบนี้มีที่พักแขนรองแขนมาให้ด้วยนะคะ ตรงกลางแบบนี้ นะคะ ใส่แก้ววางน้ำนะคะ วางแก้วได้2แก้วเลยทีเดียวนะคะ พักแขนได้ถ้าต้องการใช้พื้นที่สามารถเก็บได้นะคะ มีล็อกมาให้คันนี้ก็ได้ไปพร้อมกับแอร์หลัง2จุดแบบนี้นะคะ ปรับระดับความเย็นได้ตามต้องการเลย เพิ่มความเย็นให้ทั่วถึงตัวรถแน่นอน ตัวหลังคาด้านบนนะคะ จะเป็นกำมะหยี่สีดำ นะคะกำมะหยี่สีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ ภายในตัวรถนี่ถือว่าสวยงามดูหล่อดูเท่ดูดุดันไปในตัวนะคะ ตัว Rocco คันนี้ ตามซอกประตูนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ น็อตติดแน่นๆแบบนี้ ภายในตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ มาต่อกันที่รายละเอียดห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่า โครงสร้างนี่ดูใหม่ดูสวยมากๆเลยนะคะ รถแทบไม่มีการใช้งานเลย รายละเอียดทุกอย่างเราดูแลปรับสภาพให้นะคะ ภายในห้องเครื่อง เครื่องแห้งๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมของน้ำมันของเหลวต่างๆนะคะ แผ่นเพจติดอยู่ครบเลยนะคะ ตัวคานด้านข้างต่างๆน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลย นะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะถอดนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลย จะได้รู้ว่ารถโครงสร้างสวยโครงสร้างดีขนาดไหนนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ดูแลตัวรถให้หมดเลย ฝากระโปรงเดิมนะคะ เดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะคะโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ครบแผ่นกันความร้อนนะคะ สมบูรณ์มากๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด นะคะ โครงสร้างยังสมบูรณ์อยู่ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจตัว Rocco คันนี้นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 เป็นรุ่นตัว G ตัวท็อปเลยนะคะ ถ้าสนใจโทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ